สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่าย รูปส่งมอบงานนะคะ ครัวสองสเต็ปโทนขาวดำสวยมาก ให้ดู หลังนี้พื้นที่โดยรวมแล้ว สิบเอ็ด ตารางเมตรกว่านะคะ ลูกค้า อ่างล้างจาน สไตล์โมเดิร์นสวยมากเลย โซนนี้จะเป็น hood เตาแก๊สนะคะ ส่วนฝั่งนี้ อ่า เป็นฝั่งสเต็ปโซนซักล้างนะคะ detail ก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้จะเป็นโทนสีเทานะคะ ตีระแนงระบายอากาศ หากที่หากใครชอบสีโทนขาวดำแบบนี้ ราคาไม่สูงนะคะ อ่ะ ลืมบอก ส่วนตัวท็อปนะคะ จะเป็นท็อป แกรนิตนะคะ จะเป็นหน้าท็อปแกรนิต ตัวนี้ราคาครัวอยู่ที่แสนต้นๆนะคะ ราคาไม่แรงเลย โอเค วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้นะคะ